ป๊าด คือเหลืองงาม คือพูใหญ่คักแท้ เปลือกก็บางอีกต่างหาก อันนี้หมอนทองจันทร์ หมอนทองจันทร์ โอ้ สุดยอดเลย มารอบนี้ ได้กินหมากทุเรียนหล่น ได้กินหมากทุเรียนหล่นใหม่ๆ พี่น้องขา ไม่ต้องใช้มือสีกเอา
ต้องใช้มีด
เอา ไม่ต้องใช้มีด ใช้มือสีกเอา สีกเอา
โอ้ ป๊าด แซ่บขนาด
พูบักใหญ่สีเหลืองทอง
เปลือกบาง
เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ มาให้ข่อยนำก่อนเนี่ย
เอาเลย
ข่อยอดบ่ได้แล้วพี่น้องขา ข่อยอดไม่ได้ อันนี้ใช่ไหม ข่อยจะขอจัดแบบใหญ่ๆ เลยเด้อนี่พี่น้อง จัดแบบใหญ่ๆ สวยๆ ป๊าด คืองามคักแท้ มันจะได้ดูเหมือนของแท้ โอ้ย บ่ต้องหาแต่ใส่มีดยาก นี่
แตกแล้วนี่
มันสีกแล้ว มันตีไม่ยี่ไม่ยาก <laughs> มันตีแล้ว โอ้ บัดทีนี้เหลืองอร่ามงามตา อันนี้หล่น อันนี้หน่วยหล่น อันนี้หน่วยหล่น เป็นยังไง สุดยอดเลย แกะจังใดล่ะลุงชาติ ลุงชาติมาสีกสิ ไปฟังโน่น ไปฟังโน่น หาแนวมาใส่ให้คุณยายก่อน
2 บาท
มันแตกอยู่แล้ว มันแตกอยู่แล้ว
มันสิบ่ดำบ่
โอ้ย ว้าว
ชิม ชิม ชิม
อ่ะ ชิม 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 เอาให้คุณยายหน่อย อันใหญ่ๆ น่ะ เอาให้คุณยายก่อน
ชิมอันใหญ่เอา
เดี๋ยวเอาให้คุณยายเอา <laughs> มันมีหลายหน่วยอยู่ นี่ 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 ให้ลูกด้วยนี่ ให้น้องฟัดด้วยกับน้องนี่ โอ้ โน่นฉีกลงโน่น ป๊าด ลุงชาติ ลุงชาติกิน กินเลย กินดูสิลุงชาติ เป็นยังไงบ้าง
ยอด
ขมไหม
ไม่ขม
ไม่ขม ขนาดแตกไม่ขม โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลย
มันก็หวานนะ
เละๆ กะแซ่บอยู่พี่น้อง เอาจกเอาไงเอาเลย มีแต่แซ่บบัดที่ดีมาก สุกคาต้น สุกคาต้นโลนลงมา ได้สภาพเนี่ย พุ่นๆ ไปสิเอา
มันจะแกะนะ
ไอ้หันมาแกะดีๆ ดิ
โอ้ มันไม่มีรอยแตกแล้วมันกินได้ไหมล่ะ
ได้
โอ้ ชาชีทุเรียน
โอ้ เอา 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 โอ้ เอามือผ่าเอา ต้องสำรวจดีๆ มันแกะหมดทุกซีกทุกอันทุกหน่วย ทุกในทุกซอกทุกมุมหรือยัง โอ้ เต็มถาด <laughs> เพราะว่าข่อยก็ตกใจ <laughs> ข่อยถามแล้วถามอีกจนบ่กล้ายก <laughs> ย่านมันบ่แม่นความจริง